นางเอกดังหวนคืนรันเวย์ เธอนี่แหละคือตัวแม่ยืนหนึ่ง สวัสดีครับคุณผู้ชมก่อนจะไปชมคลิปกันฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม ซึ่งต้องขอชื่นชมก่อนนะครับคุณผู้ชม นอกจากฝีมือการแสดงจะยอดเยี่ยมยืนหนึ่งแล้ว เรื่องของแฟชั่นการเดินแบบหรือการถ่ายแบบของเธอก็เป็นตัวเต็งอันดับต้นๆของวงการเช่นกันสำหรับนางเอกสาวสวยอย่างแพนเค้กเขมนิจจามิกรณ์นั่นเอง ซึ่งล่าสุดสาวแพนเค้กก็ได้หวนคืนรันเวย์อีกครั้งกับแฟชั่นโชว์ของแบรนด์ Plum Collection Autumn and Winter สองพันยี่สิบสอง ที่ชื่อว่า Magical Duality ซึ่งงานนี้สาวแพนเค้กก็มาในเดรสสั้นสีขาว ถ่ายทอดสู่ความเรียบโก้เหมาะกับรูปร่างของผู้หญิงทุกคน และแน่นอนว่าลุคนี้ก็เข้ากันได้ดีกับเธอมากๆเลยนะครับ ส่วนลีลาการเดินการโพสก็แบบสับๆ สมกับเป็นตัวแม่ทีเดียวเลย ซึ่งเชื่อว่าหลายคนอาจไม่รู้ว่านอกจากเธอจะมาจากเวทีการประกวดไทยซูเปอร์โมเดล สองพันสี่ แล้ว แพนเค้กยังเคยถือว่าเป็นแชมป์โลก Model of the World อีกด้วย ซึ่งนอกจากงานนี้ยังได้เหล่าของ Miss Universe Thailand ตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันยี่สิบสอง มาเดินบนรันเวย์เดียวกันอีกด้วยนะครับคุณผู้ชม